มีความแบ่งปันกันไม่อิจฉาไม่ริษยา ไม่คิดจะเบียดเบียนไม่คิดจะเอาของใครมาเป็นของตนไม่ต้องการจะกำจัดใคร ก็ไม่ต่างอะไรกับ ผู้ที่ได้อยู่ในฐานะแห่งความผาสุกตลอดกาล แต่เนื่องจากมนุษย์ไม่สามารถที่จะรักษา ความบริสุทธิ์ของจิตได้อันเกิดจากอวิชชามีตัวมีตน เป็นผู้ที่คอยที่จะ <coughs> ยกให้ตัวเองนั้นเป็นผู้ประเสริฐจึงเริ่มเกิดการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน จึงเริ่มการที่จะแบ่งชนชั้นวรรณะจึงได้กดขี่ข่มเหงจึงได้ทำให้เกิดความเศร้าหมองต่อผู้คนทั้งหลายที่ถูกเบียดเบียนจึงเป็นกระบวนการแห่งกรรม และกระบวนการแห่งกรรมนี้ก็จะติดตามไปทำให้วงจรของดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวง อยู่ในฐานะที่ยากลำบาก อายุก็ไม่ยืนยาว แถมทั้งโรคภัยไข้เจ็บก็มากมายมหาศาล ความอัตคัดฝืดเคือง ก็เกิดขึ้นกันทุก ในสถานที่ที่มีมนุษย์ที่ไม่มีความบริสุทธิ์ดังนั้นก็จึงเกิดเป็นวงจรแห่งการที่จะต้องดับ ดับแล้วส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นผู้ที่ต้องชดใช้กรรมกรรมนั้นก็เป็นกรรมที่ทำให้เกิดความยากลำบากเพราะไม่ได้ทำให้เกิดความเป็นกุศลไม่ได้แบ่งปันไม่ได้รักใคร่ไม่ได้มีความปรารถนาดีต่อกัน หากมนุษย์มีความปรารถนาดีต่อกันเหมือนกับที่เราเคยได้ยินว่าเมื่ออยู่ในยุคลิสัมยีแล้วคนทั้งหลายก็จะพากันอายุสั้น เมื่ออายุสั้นแล้วก็จึงกลับกลายเป็นคนที่มาหวนระลึกว่าเราไม่ควรเบียดเบียนกันเราควรจะมีความสงบรักใคร่แบ่งปันไม่ทำร้ายทำลายกัน จากนั้นเป็นต้นไปจากที่เคยมีอายุขัยสิบปีก็จะพัฒนาขึ้นไปเป็นอสงไขยปีนั่นก็หมายความว่าหากเรารักษาความดีไว้อย่างยาวนาน ก็จะกลายเป็นผู้ที่มีอายุยืนนานแทบจะเป็นอมตะแทบจะเป็นความผาสุกไม่ตกไม่ต่ำ แต่เนื่องจากสัตว์โลกทั้งหลาย ไม่ได้เห็นประโยชน์แห่งการรักใคร่ไม่ได้เห็นประโยชน์ในการแบ่งปันเมตตาและปรารถนาดีต่อกัน ก็เป็นเหตุที่ทำให้ บรรดาชีวิตทั้งหลายก็มีความแตกต่างกันไปมีฐานะที่แตกต่างกันไปมีดวงจิตที่แตกต่างกันไปมีการเป็นอยู่ที่แตกต่างกันไปสติปัญญาก็แตกต่างกันไปบุญญาบารมีก็แตกต่างกันไปนั่นก็เกิดจากพฤติกรรมของมนุษย์เองในที่สุดเราทั้งหลายก็จะต้องอยู่ในฐานะที่จะต้องกลับมาชดใช้กรรม เราได้ยินเราได้เห็นเราได้เคย รับรู้เรื่องแห่งแดนศรีวิไลคือบุคคลทั้งหลายมีความเสมอภาคกันไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาไม่ว่าจะเป็นฐานะสติปัญญาไม่ว่าจะเป็นอายุขัยไม่ว่าจะอยู่ในสถานะจิตใดๆก็ตามแทบจะไม่ต่างกันนั่นก็แปลว่าคนที่อยู่ในยุคศรีวิไลแดนอันประเสริฐนั้นจะต้องมีคุณสมบัติที่เรียกว่าทำมาเสมอกันจะต้องเป็นผู้ที่ รักคนอื่นเท่ากับรักตัวเองมันก็จะกลายเป็นการไม่ต้องมีชนชั้นวรรณะไม่ต้องมีอะไรที่จะต้องแตกแยกหรือว่าจะต้อง เอาเปรียบจะต้องผิดศีลผิดธรรมนั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น แบบมนุษย์ทั้งหลายไม่เข้าใจในสัจธรรมก็จะกลายเป็นคนที่จะต้องดิ้นรนทุกข์รนทุรายและจะต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้น เรานั้นปรารถนาหาความสุขแท้จริงแล้วมนุษย์ด้วยกันนั้นก็สามารถที่จะหาความสุขเพิ่มความสุขให้ความสุขต่อกันและกันได้ ด้วยความเข้าใจในความเป็นจริงว่าเรานั้นอยู่กับสิ่งที่พอดีพองามพอแล้วพอเพียงไม่ใช่เราอยู่กับสิ่งที่ไม่มีวันยุติ